โกเคแ้วนะันจะต้นพูใส่แน่ๆฮะใส่แน่ๆเพราะว่าตัวตินที่คูจะตั้งรับแล้วครวถึงบเหมือที่แท้แต่ก็คืนเลยครับอ่าครับไปคณต้มท้าไปถูกเพื่อ็ถของมนมันตังแรงเจ็บเทีาย่ได้ัไ่ด้เอาตูเกดีกวาอ้าวอ้าเอ้าวอามาไหลไปทงขวาแหมลิกครับเจสซี่ลูกกาอันนี้เป็นเจสที่เนี่ยแหมลูกาของเรา จำโพ้ยยังไงถึงท yeah. ี่สุดท้ายไม่ได้นะกดเดินเยาวห้ามไปกอเลยจงโพ้ยเป็นข้าวใจนะรถเองรถเพื่อนเลยนะอย่าเราอันน่ขึ้นสูงไปรตั้งแต่ขึ้นมาแล้วตัวสิงรุ่งนะรุ่งก้ามกาเซไหลต่อ้นมาแล้ว

อาละเพื่อนดนอาเลยนะลูกนี้สำหรับทีมต้นโพท่รอยเก้ามาจากสตกนะเออจากที่สเสืกวเสาายไปี่ห้อคุ้เสร็จเสือกสิ่งน่าจะยิงสองนี้แล้วนะว่าคุณ้าที่อยู่อยู่ตะเดียวค่ะสรรามสไมอ่าก็สองก็พระรามสามเอันนี้อาลวงมาเจอกันแล้วจะเป็นทังหมด่าร่อนนี้ลาอะรถึแล้ว ใจแน่นอนนะดีใจเหล่นั้นดีในะีนนียนะแล้วแต่โดนโดนีโ้โดั้นเอนหลังๆนี่ก็เซกันเดียวนะ่า้มแต่นั้แรกเนี่ยไม่เคยใหผมว่าเรเนิใช่ครับใช่ครับขาตายอแฝแฝกลงะเหลือไรู่้ชอบไปหาหนาวเี่านันแต่ว่าต้องับข้อความใต้คอม ไปาบอกบอีนี่มีิเจอทีมหนักอนะใช่ครับแต่ถ้าเกิาไี่เจอขหนักไปแล้วขอแล้วไปเยแล้วรจัขอดนะมารายการนี้าสแแน่นอนครับรอดีเการนี่เราเล่นนะใช่คนี่ะโอยู่ข้าของนีรับอ้ไปมาเล่นนะมาเล่นเล่นไหม เด่ตัวแล้วเดตัวเดี่ยตัวอาเพียงเนี่ทั้งสองท้าเราคิดลงไปเยอะนะอาต่อบล้วต่อแล้วต่อคุณติ๋วนี่ใช้เป็นอาจารย์ชอวพี่แดงเลยนะอาจารย์ผเลยนน่าจะหนึ่งนะอายังน้าหมู่ะหนึ่งถุ1หนึ่งถุงถุงกับหนึ่งถุงกับถุง่ะอาม์ีเาจังหวัดสาวเลย ขอโทษกัครับขอโทษกันครับตัดใจนะฮะแต่ตอนเอาพันธมิตรนะฮะพันธมิตรเ้ทแล้วด้านไหนไ้แปลนะฮะจะจ่ายเท่าไหร่มาปุ๊บปิ๊กรไหมบปิ๊กแล้วติ๊กตัดได้เสียวตาลูกนี้โอ้โหเยอหริงนะน่าจะึงกินึงผ่านนะฮะ ตนี่หมายเลข18นะาได้ฮหาไม่ได้นะฮะตอนนี้ทางด้านต้นโพต้นโพนนี้ดันขึ้นสูงเลยฮนะเวลาังมีฮะดัน,ะนอยู่แค่ลูกเดียวนะต้นโพฮเขาต้อเป็นนะที่นะอ่ารนะสาวโโฉนขึ้นมาหาวันจก้นะ มีช่วใดมาอภมวนะลีกว่าไงไรฮะบางบอลอยู่หัวขึ้นได้มาหายัพบิดจ่าได้บิดอเอาแล้วลูกนีต้องกับเรมามาสามต่อสอสวยวอ่ะโอ้โหลูกน,นียังได้อยู่คระเหรับกัียังได้อนะ่ะ นั่นเหรอถึงได้ฟุ้งมาออก F ว่ะ F F ฟุ้มากคือได้ครับส้โออนอม่เห็นคนข้างหลังนะฟอนอีกแล้วฟอนสวยนะโอ้โหได้ไหมโอ้โห่งดอย่างน่นะครับต้องโดดดังอย่างสูงนะเอาฮะอนฮะจะได้ไหม บอลเอมาเอมาที่หนานาวหได้หนาวเขา้หนาวครับาไ,ได้วฟัเสียนนกเราจะเล่นเร็วได้เฉพาะแดนตัวเองนะฮะเราจะเ,เ,เล่นเร็วได้เฉพาะแดนตัวเอง

dọn bóng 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 dọn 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 ตัวมันตัวตัวมันตวห้าหกตัตัวเอาละออยู่ที่สิบมันตัวสิบแล้วหมันแล้วสินาทีสุดท้ายปอนปอน

หยเลขอฮะยเลขสชื่อเลยครับมาเลขนะฮะพีนะพีพีนะฮะลมาัคว้าฮะเพื่เียนตัวลงมาใหม่ะเอาละฮะจฟออีกแล้วครับอแล้วสที่นเลจังหวะนี้ครับปีนเสมอเตัวนี้ครับจได้มขอรองู่นือเลิกจังหวะนี้ฟอ อ้โหที่โยนะแล้ว็่ายกาแฟคพี่โต้พี่โก้ยกขนาน้ตเราอยู่คูสิี่ชักหน้าออกไม่ทแล้วนะฮะปอนนี็กที่มาสุกเลยฮะเดี๋ยวไปแล้วจะต้องต้องตรองต้นง้ต้องตูอง้องตต้องต้องต้องตอต้้้อง้อ้งอเตอ้งอ้้อ

สวยครัวเอาเท้าโอ้โห่ก้าเล่นนะรองหลังของต้นโบตีตัดได้ยีโคมดูมาที่บนกอดตัดได้ก็สวยครับตอนนี้ยูนยมูหมูหมักเข้าในมาเข้าขวา าสวยที่โดนเทียทิ้งอะอาหูต้องใช้ไหลนะต้องเป็นแทนะ็กติกอะอ้างเป็นแท็กนะฮะโตอบอลนะอาเนี่ยแดงทู้ต่สู้จะเล่นเร็วไม่ได้นะต้องรอสัญญาณนกอหวีดนะฮะอาเมื่ี้เป็นชาเล่นนะถ้ายิงเข้านะรับของ,องรางวัลจากเมสาไปเลยนะทไมครับ เลือกได้นะสหรับถุงเท้าสขาแข้งขานล็อเอาละฮะมีเท่านั้นนะฮะยิงโอ้โหูเ่็นนุ่นเลยปวดหัวเลยฮะตอนนี้ตอนนี้เราปวดหัว ไปเลยครับครับสงบดราม่ากัน1นาทีครับน้องๆทุกคนในนี้เนี่ยต้องฝึกมาเหมือนกันนะครับวันนั้น4เรือฮะหลอเลยนะฮะเออไม่ได้แล้วครับพี่ตอนนี้เก็บฉากแต้มได้หรือยังครับนาทีนี้ก็ต้องฝึกกันสมโหมากครับสถานนี้ก็เก็บยังไม่จบอ้าวยังไม่จบอ่าได้นึงนะตรงนี้ <Nixon cilled> สอนเกับ็ด้องแล้วไปอีกเลยแล้วโดนตบมาแล้วรับแพแฟนดี่ยวโ้ยโยแล้วโย่โยี่แข็งมากนะโยยกสวัสดีครับบีมบ้มเข้าในอาติดนะช่วยกันเล่นดีฮะเพื่อนเอาต้กงรู ดีนะครับพูดถึงสามด้านลึสามด้านก็เห็นลางๆแล้วครับทางด้านตนโพลครับเอไะาเอาลูกนิด้นะเอาพาครับเอาแล้วนุ ในเรื่องของเวลาปัดเก็บนะดันมาดูมาแน่แล้มาแล้วต้องโอ้โหตาแล้วโรู้ดีแล้วงานเาต้องดตายแล้วต้องทำใสิงแล้วโอ้โหจะได้แล้วผมก็บอกแล้วว่ามาดีนะรวมถึงเนี่ยถ้ากิดมาดีเลยนะเหมือนปัดวันละปัดหมดแล้ว

มาหาผมเพื่อรเจ้าอนนะ80%